สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
นี่ให้ป๊าป๊าตัด เอ่อปลี กล้วยออก กล้วยเล็บมือนางเห็นไหม
พยายาม
จะต้องตัด ตัดเลย ตัดตรงนี้นี่เห็นนะ เพราะว่าเขาสุดแล้วอ่ะอันนี้ก็เอาไปทำปุ๋ย เอ่อปลีกล้วยได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะโตสาเหตุที่ต้องตัด เพื่อที่จะให้ ลูกโตๆเข้าใจไหมจ๊ะ เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็จะโต กล้วยเล็บมือนางในวงบ่อซีเมนต์ เฮ้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำ ปุ๋ย ตัวเนี้ยทำปุ๋ยได้ดีมากเลยเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าเขาเคยเห็นคนที่ทำฮอร์โมนฮอร์โมนหัวปลีไหม เนี่ยเวลาเอาไปใส่พืชที่มันแตกกอน่ะ มันเร่งรากได้ด้วย แทนฮอร์โมนฮอร์โมนไข่ได้ด้วย เอ่อมีหลายช่องที่เขาทำไว้นะฮอร์โมนหัวปลีอ่ะ ไปสังเกตไปเปิดไป search หาดูได้ ไอ้ตัวเนี้ย เขาสามารถใช้แทนฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ก็ได้คือทำให้ขั้ว ดอกเหนียวไม่ร่วง อืมเรียนรู้กันไปนะจ๊ะ นะจ๊ะสาวกคนรักการปลูกโอ้ยเดี๋ยวเราก็จะได้กิน อ่า กล้วยเล็บมือนางแล้ว รออีกนี่พอกล้วยสุกเสร็จก็ตัดต้นไปทำปุ๋ยเลย นี่ นี่ เอามาล็อกเอาไว้ เขาเอียงเขาเอ็นก็เลยต้องเอามา เอ่อดันดันไว้ อืม ไอตัวเนี้ย เอามา ดันเอามาค้ำไว้ เห็นไหมเราใช้ ใช้ขวดน้ำ เอามา ค้ำต้นกล้วย เขาจะไม่เกิดบาดแผล ถ้าเกิดเอาเชือกธรรมดา เอาเชือกรัด ยังไงก็เกิดบาดแผลแน่ๆทีนี้เอา ขวดน้ำเนี่ยมาใส่ไว้ รอกินกล้วยแต่ไม่อยากให้ปลูกในกระถางนะจ๊ะไอในวงบ่อซีเมนต์เพราะว่า แตกกระถางแตกแล้วเห็นไหม นะเห็นไหมความแข็งแรงของต้นพืชนะจำไว้ยิ่งถ้าเป็นต้นกล้วยนะเขาจะแตกหน่อด้วย หน่อเขาเนี่ยหน่อเนี่ยหน่อเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ปลูก ในวงบ่อซีเมนต์ ต้นกล้วย ต้นไม้ต้นต้นไม้ใหญ่ๆก็ปลูกไม่ค่อยได้หรอกถ้าเขาโตแล้ว เขาก็จะเบียด บ่อแตก ถ้าปลูกพวกนี้ได้อย่างเงี้ย ปลูกพืช ผักเป็ดญี่ปุ่น มะเขือ ยาวมันอะไรแบบนี้ได้ ตัดปลีกล้วยเพื่อที่จะให้ เขา โตเร็วๆ ไปแล้ว หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายอย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วแค่นี้นะ